สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้เมนูยายบลเนาะบ่ได้ทายให้เบิ่งดูเลยพี่น้อง อันนี้ยายบลผัดเห็ดใส่มาม่าใส่ไข่นะคะ เห็ดเหลือง คันตะเลนนี่แหละอันนี้ยายบลต้มนี่จะสุป จะป่นกินซุปกินนะนะพี่น้องเนี่ย เออ ซุปใส่น้ำปลาร้าใส่ข้าวคั่วหัวหอม ใส่ใบสะระนงสะระแหน่ แซ่บๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆไหมพี่น้อง อันนี้จะเป็นของพ่อใหญ่เนาะ แล้วก็ยายบลอบอันนั้นให้เราอยู่ อบซี่โครงหมูนะคะ เบิงสิพาเบิงเห็ดเมื่อวานนี่บัดนี้พี่น้องเห็ดที่ได้มาเมื่อวานนี่โอ้หลายแห้ง พี่น้องยายบลพึ่งไว้ตัว ยายบลพึ่งไว้ให้มันให้มันหมัดหมาดให้มันหมัดหมาดบัดนี้เวลาเฮาเข้า เอาเข้าเครื่องอบน่ะมันแห้งไวไวพี่น้อง อบที่ไฟ สี่สิบห้าสิบนี่ ข้าวเดียวไก่กรอบข้าวเดียวก็แห้งพี่น้องเนี่ยข้าวเดียวก็แห้งแล้วเบิ่งมีแต่ดอกงามๆเบิ่ง เบิ่งแล้วเบิ่งดอกมันนี่ล่ะนี่พี่น้องยายบลพึ่งไว้ก็เลยเปิดพัดลม เปิดพัดลมใส่พี่น้อง เปิดพัดลมใส่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะ คือเบิ่งว่ากระตาเนี่ยกระตาเนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่ามันหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เนี่ยกระตาเนี่ยเต็มหม้อกอกใส่ถุงยางอีก อืม ใส่ถุงยางมาอีก ไม่แต่ดอกใหญ่ๆไม่แต่ดอกแล้วเบิ่งขามันพี่น้อง เอาผัด ผัดใส่ไข่ผัดใส่หมู เอาเนยผัดเนยพี่น้องมันยังแซ่บอืม เอ้ยนี่โอ้อวงสิ ต้มใส่มาม่าพะนาเพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดได้หลายๆเมนูตำป่นตำแจ่วก็ได้พี่น้องอืม งามให้ละเบิ่งเอ้ย ดอกงามอืม ให้บนตากไว้พึ่งไว้พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ อันนี้บนเห็ดแล้วนี่ อันนี้อืม อันนี้อบเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องทั้งเห็ด ทั้งเห็ดขาวเห็ด โอ้ยทั้งเห็ดเหลืองเห็ดดำนี่ โอ้ยเอามาตั้งตัวใกล้นั่นฮีเตอร์นี่ถุงกับกรอบไปน้ำเลยเด้นี่พี่น้องเพราะไงแล้วเปิดไฟแห้งโผดฮ้อน มันฮ้อน อืมพี่น้องเอาไว้ถึงเมื่อบ้านกรอบดีปันยัง อืมบ่กรอบจังไดล่ะ แล้วเบิ่งอันนี้บาดนี้ อัน แอปเปิลเยอะบนน่ะพี่น้องแอปเปิลตากแดดแล้วเบิ่ง บัดนี้พ่อใหญ่เราใส่ กระบะไว้ข้างนอกพุ่นเด้พี่น้องใส่กระบะไว้ข้างนอก อันนี้แห้งอันนี้ อันนี้เป็นตากแห้งนี่พี่น้อง คาตาเลนตากแห้งนี่บ่แม่นหน่อยๆกิโลให้ได้ได้เสียงเมื่อบ้านไหวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เนี่ย นี่บนสิยกตัวนี้ขึ้นมาไว้เทิงๆนี่ก็น่าให้มัน มันฮ้อนดีแท้ๆเด้นี่แหม พ่อใหญ่เราเอาไอ้ แล้วเปิดฮีเตอร์เบิ่งเนี่ยบนสิยกตัวนี้ขึ้นมาเทิงๆก่อน แต่ว่าตรงนี้ก็ถือพัดลมมันก็เหี่ยวดีอยู่เด้ล่ะนี่ นี่ยายบลเปิดพัดลมไว้พัดลมใหญ่พี่น้อง เปิดพัดลมใหญ่ไว้ เบิ่งสิพาไปเบิ่งอัน อันนั้นพ่อใหญ่เราเก็บเอ็นบักแอปเปิลมาไว้ให้ เอามาไว้อยู่ห้องกระจก ห้องกระจกนี่ก็ย้ายดอกมงดอกไม้ ลงมาก็ว่ามันเงาะสิบ่บานให้มันก็บานอยู่ตัวละพี่น้องมันตะลิโตนซาดก็ยังว่า ว่ามันเงาะสิตาย บ่ตายดอกไม้ก็ได้เป็นดอกเป็นหยังให้ได้ชื่นชมอยู่กำลังสิออกดอกเต็มเลย ยายบลเมื่อบ้านบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย สามมื้อสี่มื้อจังมาหดน้ำเทื่อนึง นี่ว่าสิมาตบแต่งให้เงาะ อืมดอกงามอยู่เด้กุหลาบหิน ว่าสิมาตบแต่งให้เงาะมื้อใด ก็บ่ได้เฮ็ดจักมื้อ อันนี้เป็นแอปเปิลพี่น้องบัดนี้พ่อใหญ่แล้วเอานี่ปกไว้นี่เป็นแอปเปิลเบิ่งพี่น้อง แอปเปิล เอาไว้ห้องเอาไว้ห้องกระจกนี่มันมันเย็น มันเย็นเบิ่งพี่ สองกระบะบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สองกระบะบักใหญ่ เอาไว้ให้กระต่าย ยามอยากก็เอาไปกินบ่อยากก็บ่กิน ไว้จั่งซี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ยายบลสิเฮ็ดแนวกินสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้สิเฮ็ด สิซุปเห็ดนี่แหล้วพี่น้องโอ้ยเนาะบ่ได้เบิ่งดอกผู้ขาสิได้เมื่อบ้านนี้จากแล้ว ดอกกำลังงามเอเล่ขึ้นพี่น้องมาเบิ่งนี่ เป็นคนที่มักดอกไม้เป็นคนที่มักธรรมชาติเป็นคนที่โอ้ยจังไดก็บ่รู้ยายบลเนี่ยพี่น้องเอ้ย นั่น ต้นสนนั่นที่ยายบลไปเก็บเห็ด ขวัญสนมานั่นผู้ใดก็ว่าจะกินได้ยายมันตายเบียเด้ว่าซั่นโอ้ยบ่ตายดอกยายบลเอามาผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บว่าซั่น เอาไปเบิ่งหม้อต้มเห็ดก่อนพี่น้องว่ามันแห้งหม้อแล้วบัดนี้ อันนี้ยายบลสิลวกไว้พี่น้อง ลวกไว้แต่เฮ็ดกิน เพราะว่าคันเราตากแห้งแล้วนั่นย่านมันบ่สดยายบลสิลวกแล้วก็สิใส่กระปุกแล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง อันนี้สิ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดเหลืองคาตาเลนนี่สิซุปอืม ซุปกินมื้อนี้ล่ะ ลวกไว้จั่งเสียมันอ่อนเอเล่ ยำพวดพวดดีดีกุดกัดกุดกัดดีนะพี่น้อง อืมลวกไว้ ลวกแล้วก็ใส่นอกน้ำเย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่กระปุกไว้ แซ่บ ชีวิตคนเฮานี่ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองนอกเมืองนากะ ความสุขของยายบลนี่ได้เข้าป่าหาเห็ด ได้ขึ้นภูได้เข้าป่า ได้อยู่กับดอกไม้โอ้ยความสุขแล้วบ่อีหยังมากมายแล้วยายบลน่ะพี่น้อง ทัดล่างหอดหนาอยู่พี่น้อง ตื่นขึ้นมากินกาแฟกินนี้ยังแล้วก็เฮ็ดแนวกินต่อ หนึ่งข้าวหนึ่งข้าวเหนียวไว้แต่กินกับซุปเห็ด หมู่บ้านพี่น้อง ไป บ่ายโมงครึ่งกลับมาสี่โมง กลับมาสี่โมงใส่เวลาอยู่ป่าเห็ดสามชั่วโมง พี่น้องเอ้ยเยบนสะอ่อน แต่ว่าเห็ดเพิงหวานค่าอยู่หวานปีนี้บ่มีพี่น้องบ่เห็น บ่เห็นเลยโซนบ้านยายบนบ้านบ้านพ่อใหญ่นี่บ่เห็นพี่น้อง แต่ว่าเป็นเห็ดหนังไก่ เห็ดนาแหลเห็ดกอแดง เห็ดอัน อันเนี้ย เห็ดอันคันตะเลนขาสมเนี่ย หลายคันไปพ่อหมู่ใดนี่บ่ต้องไปทางอื่นเลยพี่น้อง พ่อหมู่เดียวสองหมู่เก็บเต็มตามาบ้านโลด แต่ว่าโดยทั่วไปนั่นบ่อนใดที่ว่ามันสิมีมีมอดแน่มีต้นนั่น บูบูรี่แน่จักหน่อยเนี่ยมันสิเกิดห่างๆไป แต่ว่าถ้าไปพ่อหมู่ใดที่มันเป็นพืชนี่โอ้เจ้าบ่ต้องไปทางใดเลยนั่งเก็บอยู่บนเดียวจบ ก็บนสิลวกไว้พี่น้อง ขาใหญ่ๆอวบๆ ลวกไว้ถ้าผัด ไว้ถ้าผัดไว้ถ้าต้มใส่มาม่า ที่เหลือกับตาก ตากไว้อบไว้ค่ะนะพี่น้อง ตากไว้อบไว้กินย่ำจาก แต่ว่าเห็ดอ่ะ เห็ดคาตาแลนเหลืองนั่น อยู่ในตู้ญี่ปุ่นน่ะเป็นสิบถุงพี่น้องเป็นสิบโล กินกาแฟแก้วหนึ่งน้ำ วิตามินซีผสมยาเม็ดฟองฟูไปเม็ดหนึ่ง มานั่งกินมักแอปเปิลท้องว่างๆพี่น้องอยากทายเนี่ยบนไทยเป็นคนที่ทายยากแน่ เก็บกินกาแฟเลี้ยงกันสามสี่มื้อแล้ว แล้วกินพ่อใหญ่ก็แล้วแล้ว อยากไปดิพี่น้องมันไม่อยากไปเลย อยากไปป่าน่ะ จะไปหาเห็ดน่ะ ถามว่ามักกินบ่ก็บ่ได้มักกิน กินไปแน่ แต่ว่ามันเพลินมันม่วนมันมีความสุขพี่น้อง ผีป่าเขาสิงแล้วออกยาก บอกเลยว่าผีป่าเขาสิงแล้วออกยากพี่น้องเอ้ย นอนฝัดนอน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 หลับไปก็นึกเห็นตั้งแต่ป่าเห็ด ตั้งสังหลัง <laughs> เดี๋ยวบนมามันไม่ได้หายากคือบ้านเฮาพี่น้อง มันแปลนป่ากับว่าเป็นตาย่าน ว่าไหนไก่ น้องอยู่เยอะละมัน เพิ่นไปงานอีหยังบ่เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นผ่านไปเพิ่นไปเห็นนั่น ไปเห็นพวกไอ้ พวก พวกที่ว่า เขามาอยู่อั่น พวกต่างประเทศน่ะนะพวก อีหยังล่ะมาอยู่ประเทศเขาน่ะนะ มาอยู่เยอรมันน่ะนะ เขาพากันเขาพากันเก็บเขาพากันจอดรถเก็บพะนั่นว่า งอก็เลยจอดรถเบิ้งเขาประเทศเขาหอมเห็ดออกมาว่าซั่น ก็เลยบอกผัวจอดรถเบิ้งว่าซั่น พอดีลงไปอยู่ในข้างทางอยู่ป่าหญ้า ป่าบักตำแยฝรั่งว่าซั่น ว่าว่าอยู่ในป่าบักตำแยฝรั่ง อยู่ข้างทางอยู่ป่าบักตำแยฝรั่งมีแต่เงาห้าวหยังในเห็ดขอนสวนบัดนี้ เห็ดอีหยังมันกินได้บ่น้อว่าซั่นงอก็ได้ สิถามผู้ใดดีก็ถามพวกนั้นมันก็บอก พวกศรีลังกาเออมันว่าพวกศรีลังกา ไปถามเขาว่ามันกินได้เหรอมันบอกว่าไม่รู้ว่ะ บ่รู้มันยังมันเก็บไปเนี่ยมันเก็บออกไป มันย่านเลยมันย่านคนไทยเก็บเอา ไปถ่ายรูปมา เฮ้ยถามป้าบนดีกว่าป้าบนชอบเก็บเห็ดป้าบนต้องรู้คนละ ถ่ายรูปมา ป้าบนกินได้ไหมเนี่ย มันคือเห็ดอะไร มันเยอะมากในป่าตำแยข้างทาง โอ้ยเยบลละสะออนแบบนี้มันส่งมาให้เบิ่ง เห็ดขวัญสนพี่น้องอยู่ป่าบักตำแยข้างทาง เป็นเงาเป็นเงา ดอกบานดอกตุ่ม มันนี่พวกศรีลังกามันเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเงาหนึ่งเงาหนึ่งสิมันบานพุยุเนาะมันก็เด็ดเอาหาเด็ดเอาตั้งแต่ดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆดอกตุ่มๆมันเบา ไอ้ไก่มันกับวิดีโอคอลเนาะ กับวิดีโอคอลมา เนี่ยเนี่ยมันกินได้เนี่ยป้าบนมันเนี่ยมันเก็บรอยมันเก็บไปอยู่เนี่ยมันเก็บไปเมื่อกี้ไก่ถามมันบอกว่ามันมันกินไม่ไม่รู้มันบอกโอ้ยมันไม่รู้หรอมันไม่อยากบอกอะเก็บเอาเก็บเอาอันนั้นเห็ดขวัญสนต้นนั่นนะสิ แซ่บคือหยังนี่คือจังเห็ดอัน เห็ดอีหยังก่อเหรอเห็ดออรินจีบ่ เห็ดออรินจีเห็ดอันหิมะ เห็ดเกล็ดหิมะอยู่ในห้างรสชาติเดียวกันน่ะคือเห็ดปวกเห็ดหยังบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง โอ้ยยายบลก็ ลองกินเบิ่งมื้อนั้นเนาะมันแซ่บ มันแซ่บ คือเห็ดปวกนี่คือเห็ดปวกคือเห็ดออรินจินี่ ยำ กึดกัดกึดกัดจักหน่อยอุ้ยผู้ใดว่าเด้อแซ่บคือหยังนี่ ผัดน้ำมันหอย เอามาต้มน้ำ เอามาต้มน้ำลวกน้ำ ต้มน้ำลวกน้ำสักก่อน แล้วค่อยเอามาผัด โอ้ย พี่น้องจะสว่าแซ่บคัก นี่บนสีลวกไว้ยังสิพี่น้องต้มไว้ลวกไว้ยังสิ ใส่กระปุกไว้แบบนี้ นั่นน่ะก็ออกมาผัดขั้นเอาไว้ ขั้นเอาสดๆเลยน่ะมันสิ มันสิบ่แซ่บมันสิขึ้นล่า เนี่ยเป็นไดแบบ แซ่บตัว ผมสิลงไปเก็บอัน ผมสิลงไปเก็บหอมเก็บ อันนั้นมา ซุปเห็ดก่อนพี่น้อง ลงไปเก็บเอาสะระแหน่เก็บเอาหอมมาซุปเห็ดก่อน เห็ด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  ต้มจะน้ำปลาแดกตัวบัดนี้นี่ก็ได้ ต้มจะน้ำปลาแดกอุจุมันนัวนัว เด้พี่น้องน้ำปลาแดกยายบลน่ะ ซื้อมาสองขวด เมื่อนั้นไปบุรุษ เป็นไงว่าเธออยากได้หยังบ่หัวฉันบ่เอาหยังดอกฉันสิเอาแต่น้ำปลาแดกฉันนี่ล่ะวะ ว่าแม่นบุรุษบ่ได้ใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อน ต้มไปก่อน พี่น้อง ยายบลสิลงไปเก็บ หอมผักซี่ก่อนลงไปเก็บหอมสะระแหน่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวกับซุปเห็ดน้ำยายบลเด้อพี่น้องเอ้ย